อยากต่อว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอ แต่ไม่ยอมให้เรา คู่กัน ฟ้าดินจงใจแกล้งเรา เธอว่าหรือเปล่า สวัสดีตอนสายๆนะคะ ช่วงเวลาแห่งความสุขสำราญ <laughs> ที่นั่งพักหายใจหายคอแล้วก็ กิน ของอร่อยเวลาหิวๆเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดแห่งความสุขนะ ชีวิตนี้ไม่อยากจะขวนขวายอะไรอีกแล้ว <laughs> อ่ะกำลังชง นี่จะเป็นลาเต้หรือคาปูชิโน่นะ นมก็ออกมาจากตู้เย็นสักพักแล้วไม่ค่อยเย็นคาปูชิโน่สูตรบ้านๆแล้วกัน จะไปซื้อกาแฟร้านโปรดก็เขาเปิดเกือบ10 โมงนะคะรอไม่ไหวนะ วันนี้วันอาทิตย์ คุณพ่อบ้านเปิดบาร์ homemade ที่บ้านเนี่ยนะคะ กลุ่มแซวแนวฝรั่งกับเพื่อนๆเขานั่นแหละก็เลยที่ไหนที่เปิดบาร์ก็จะยุ่งๆเอามาดื่มคาปูชิโน่ด้วยกันก่อนค่ะ Cheers ลงด้วยหม้อหมกข้านี่ก็ แก้ขัดได้อยู่นะคะ อ่ะอันนี้ ออกไปซื้อของในตลาดก็เลย ได้นี่มาด้วยกะหรี่ปั๊บไม่ได้กินนานละ เดี๋ยววันไหนขยันก็จะทำกินเอง <laughs> แต่จะอบนะจะไม่ทอดนะทำแบบ healthy นิดนึง ถ้าอบก็จะเป็นพายเนาะ ก็จะลดแคลอรี่ลงไปได้เยอะนะคะทำแบบนี้แหละแต่ว่าไปอบในหม้อลมร้อน ทาไข่แดงให้มันเหลืองๆนวลๆ รองท้องง่ายๆไปก่อนอ่ะ เคยทำอยู่สมัยก่อน สมัยไม่ยุ่งมาก ทำเป็นตัวน้อยๆเหมือนกะหรี่ปั๊บเดี๋ยวครั้งนี้จะทำอันใหญ่ๆเลย <laughs> เหมือนพายไนจีเรียนพี่ผมเคยเห็นไหม ใหญ่กว่าฝ่ามือ เหมือนตัวกะหรี่ปั๊บนี่แหละว่าทำ จะทำเป็นพายก็คือไปอบไม่ได้ทอดนะ ไปเดินอยู่แถวซอลแทร์แถวอังกฤษเนาะ บ้านคุณพ่อบ้านอ่ะเขาสมัยเขาพาไปเที่ยวบ้านอ่ะ มันก็จะเป็นเมืองเก่านะซอล